กระสุนแดงด้วยนะบอกเลย ความแรงนี่ไม่ต้องพูดถึง มันอยู่จัดอยู่ในกลุ่มไรเฟิลจู่โจม เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ PT Show Channel นะครับ วันนี้ท่านก็อยู่ในเกม Alien Shooter นะครับ ใน เอ่อ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะ part ที่หกมั้ง ใช่ไหม ไม่รู้ part ที่หกหรือเปล่า แต่ว่าจะเล่นด่านที่หกนะแน่นอนนะครับ วันนี้นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเข้าเลยแล้วกันครับ อู้ มืดว่ะด่านนี้ ถ้าชนะด่านนี้ได้จะได้เงิน สามพันห้าร้อย เลยเหรอ เอ้า เล่นไม่ได้เหรอ เอ้า ชิบหายเล่นไม่ได้ว่ะ โอ้แย่จังเลยครับ งั้นได้ ถ้าเล่นไม่ได้งั้นเล่นนอกรอบแล้วกันครับ น่าเสียดายมากเลยนะเนี่ยนะ งั้นเล่นโหมดทั่วๆไปแล้วกันนะครับ กับด่านล่าเอเลี่ยน จำนวนห้าสิบตัว ซึ่งปืนเรารุนแรงอยู่แล้ว เรื่องนั้นไม่ต้องขอบอก ไม่ต้องขอบอกอะไรเลย ต้องพูดว่าขอบอกสิ ระหว่างรอด่านใหม่ปลดล็อก ยังเล่นด่านที่หกไม่ได้ งั้นทำภารกิจอีเวนต์เสริมไปก่อน เก็บตังค์ไปพลางๆในตัว นะ เก็บตังค์ไปอัพ อัปเกรดชุด ของมันใช้บ่อยมันก็ต้องซ่อมมานะ เพราะฉะนั้นก็ต้องทุ่มเทกันหน่อยเลยนะงานนี้ ต้องทุ่มทุนกันหน่อย ปืนยังต้องซ่อม ชุดเกราะยังต้องซ่อม โดรนยังต้องซ่อมนะครับ เพราะฉะนั้นเงินก็ต้องหาไว้หน่อยนะ มีก็หาไว้ก่อน ในจังหวะที่หาได้ ไม่รู้ด่านต่อไปจะเจอกับอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นจังหวะที่ พอสู้ได้สู้ไปก่อนครับ มาเลย พวกแกมันจะสักเท่าไหร่กันเชียว มันจะเล่นพิษก็บ่ย่านเลยครับ บ่ย่านบ่ย่าน มาเถอะ มาเลย กระสุนแดงด้วยนะบอกเลย ความแรงนี่ไม่ต้องพูดถึง มันอยู่จัดอยู่ในกลุ่มไรเฟิลจู่โจม ฮ่าๆ มันกินซะหรอก เข้ามาดิ เข้ามาเลย ไม่รู้เนี่ย น่าสนุกนะ โอ้ยโดน โอ้ย ตัวใหญ่ไม่มาดิ มาทำไมกัน เหลือตั้งยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ดตัว อีกเยอะเลยนะเนี่ย น่าจะอีกคอกหนึ่ง คอกเล็กๆ นี่ก็ต้องรีบเคลียร์ก่อน เหลือสิบเก้าตัวทำไมตัวที่เราต้องการจะฆ่าไม่โผล่มาเลยวะ โผล่มาหน่อยดิ โผล่มาดิไอตัวแมงมุมพ่นพิษอะ นี่ไงด้านล่างไงโอเค เป้าหมายคือสังหารแมงมุมพ่นพิษนะ ออกมาดิ ไอตัวเอเลี่ยนปลาฉลามไม่เอา เอาตัวพื้นๆออกมา โอ้โหแหลกก็มา อืม นี่ไงในรูเนี่ยในรูนี่มีเยอะเลย ไอตัวพ่นพิษอะในรูนี่เยอะมาก ชิบหายละ ชนะแล้วเหรอ งั้นเดินทางกลับไปที่รถโดยเร็วที่สุด ไปเลย เจอรถแล้วครับ เรียบร้อยผ่าน ถัดไปเป็นด่านซื้อเวลานะครับในเวลาสองนาที จัดการซอมบี้ให้ได้ภายในสองนาที รับทราบภารกิจ ยังไงก็ต้องนอกรอบทั้งเกมนอกรอบทั้งเกมเหรอวันนี้ อุตส่าห์ว่าจะเล่นในรอบสักหน่อย บ้าด่านก็ไม่ปลดล็อกให้บ้าบอจริงเชียว มันก็ทุ่มเทไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวถ่วงเวลาไว้ให้ มา เก็บตังค์ครับเก็บตังค์ เรามาเพื่อเก็บตังค์ โอ้ยจ้าโอ้โหโดนจังๆเลยเมื่อกี้ อืม ปืนแรงนะจ๊ะจะบอกให้ถึงไม่เล่นลูกซองแต่ก็รัวได้อยู่ ไม่จัดอยู่ในกลุ่มลูกซองแต่ว่าก็รัวได้ เป็นกระสุนแดงเหมือนกัน ความรุนแรงอาจจะต่ำกว่าลูกซองนิดนึงแต่ว่าปืนนี้ก็ ปืนนี้ก็ยิงรัวได้อยู่ ถ้ามาเยอะจริงๆรับมือไม่ไหวเขาใช้ลูกซองแล้วกันนะ ตอนนี้ยังพอรับมือไหวอยู่ สาดเข้าไป สาดเข้าไปยังไหว โดรนเราก็มีแต่โดรนลืมซ่อมด้วยนะ ไม่รู้ศักยภาพเต็มเต็มร้อยหรือเปล่า โดรนศักยภาพไม่น่าเต็มร้อยมั้ง ว่ารอบที่แล้วลืมซ่อม เหลือเวลาอีกยี่สิบเอ็ดวิผมว่าชนะชัวร์ๆชนะชัวร์ๆกับร้อยสามสิบเปอร์ ร้อยยี่สิบแปดเปอร์ ยังยื้อไหว ยังยื้อไหวใช้ได้ ยื้อไหวใช้ได้ ว่ามาเถอะ ยังยื้อไหวเจ็ดวิสุดท้ายหกวิสุดท้าย ยื้อทันแน่นอน เอาตังค์มาเถอะ ไม่ยอมซะหรอก อือหือ เรียบร้อย Mission Complete สวยงาม อีกสักรอบนึงแล้วกันนะครับเป็นด่านความมืดอีกละ ภารกิจหาอะไรเนี่ยกล่องอะไรสักอย่างหนึ่ง ไอเนี่ยเหรอ ให้หากล่องนี่เหรอ ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ว่ะ เป็นกล่องอีกแบบหนึ่ง นี่ ทั้งหมดสิบ เหลือสิบเจ็ดกล่อง มา เดี๋ยวจะเริ่มไล่ล่าอย่างรวดเร็ว มาเลย พร้อม ดับกล่องออกมาเยอะๆล่ะ ฮ่าๆ โอ้โห ลวงไป เก็บเข้าไปเงินน่ะ เงินมีไว้เก็บ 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 หลบซอกมุม หลบเลี่ยง สิบเอ็ดกล่อง สิบกล่อง ว่ามาเถอะ ทำไมพักหลังๆไม่ drop แล้ววะ drop มาหน่อย drop ออกมา drop มาดิ ไม่ drop เลยบ้าบอ อ่ะ โอเค อยู่มุมนี้แล้วกัน drop มาเยอะๆเพื่อน รอเก็บอยู่ เลยตั้งแปดกล่องเนี่ย ไม่รู้จะยื้อได้นานไหมนะ แต่เลือดก็พออยู่ เลือดพร้อม เลือดพร้อม กายพร้อมใจพร้อมเราทำได้ เรื่องยื้อเวลานี่ได้อยู่ ได้สักพัก พักใหญ่ๆ ยื้อได้พักใหญ่ๆ มาเถอะ ยื้อไหวอยู่ ไง กล่องเนี้ย โอเค เลือดร้อยยี่สิบห้าเปอร์ ร้อยยี่สิบหกเปอร์ได้อยู่ ไหว ห้ากล่อง ว่ามา ในจังหวะที่ยังไหวว่ามาเถอะ ร้อยยี่สิบเจ็ดเปอร์ มีดูดเลือดเพิ่มขึ้นนิดหน่อย แต่ก็ยังยื้อได้อยู่ โอ้โหโอ้โหโอ้ยอะไรกันเนี่ย บอมเลย อืมต้องทิ้งระเบิดเลยครับจังหวะเมื่อกี้ โอ้มันเยอะเกิน ชนะแล้วนะ ชนะแล้วนะ ถอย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  ตั้งหลัก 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 กลับบ้านดีกว่าครับ โอเคครับ จริงๆ ตั้งใจจะเล่นด่านที่หกนะ แต่มันยังไม่ปลดบล็อก เอาไว้เล่นรอบหน้าละกัน รอบนี้ เล่นในโหมดภารกิจอีเวนต์เสริมให้ดูละกันนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้ยากหรอก นี่ครับ เดี๋ยว part หน้าจะพยายามเล่น ด่านที่หกให้ได้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาติดตามรับชมกันต่อไปละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ คิดอะไรล่ะ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ละกันนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ ถ้าอยากสนับสนุนนะครับ สามารถ โดเนทได้ตาม คิว อาร์ Code ด้านหน้าจอนะครับ หรือเบอร์โทรศัพท์นะครับ สามารถ โดเนทได้ผ่านทางธนาคารกสิกรนะครับ หรือไม่ก็ True Money Wallet นะครับ สนับสนุนผมหน่อยละกันนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับ เจอกันคราวหน้าถ้าผมว่างครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวครับ บายครับผม